โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วครับ
โอ้ติดครับ ทางมันขาดเนาะ มามือแรกก็ติดเลยเฮ้า
ค้างไหมพี่ เอาจอดค้างไหม
เดี๋ยวเบิ่ง
เป็นบัก
มันติดอีหยัง
นี่มันจมทั้ง
จมบ่ โอ้ รถมันเบานะครับรถลากมันเบาเนาะ ตอนเรามาลองมาถ่ายข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวลองดิ้นดู
อะไรนะพี่
รถมันเบาด้วย
มันเบา
ลากมันจุด
ล้อมันเกือบจะไม่เตะหรอ
เอามาถ่ายให้หน่อยเลยเดี๋ยวลองขับดูเผื่อมันขึ้น
งานแรกของปีครับทาง อือหือ โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วครับ คันเลงครับคันเลง แต่ไอเบสต้นอยู่ขาแล้วฝั่งนั้น งานเข้าลงไม่ได้นะ พี่ น้ำดันว่ะ รถกระบะน้ำมันดัน โอ้โห น้ำดันเครื่องร้อนจัด ได้เช็คหม้อน้ำไหมนี่ พอมันเร่งปุ๊บมันน้ำมันดันเลยอะ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ กลิ่นยางฉิวเลย
เดี๋ยวผมมาหาช่วยนะ
อ้าวมันขึ้นไปเยอะแล้วเนี่ยว่ะ
ไอ้หินไป
เดี๋ยวขยับรถเกี่ยวเดินหน้าให้น้ำหนักมันไปรถหัวลากหน่อยครับ เดินหน้าให้มันมาเอน้ำหนักมาหัวลากไหม <laughs> ได้อีก <laughs> พี่สวัสดีครับ นี่ครับเจ้าของนาเจ้าแรกของปีครับ
อ๋อ
<laughs> เจ้าแรกของปีประเดิมประเดิมเลยนะเนี่ย
ทีนี้ใส่ก็ขอแค่สี่ไร่เองพี่กายพี่กายไม่มีราคาก็เลยไม่กล้าใส่
เสียไรเหรอโอ้ ครับ อันนี้เกี่ยวขายนี่นะสิ
เดี๋ยวไว้กิน
อ๋อครับครับ ทางไม่ใช่เลยเนาะดูมันขาดหมดเลย
โอ้ย
เดี๋ยวขยับไปให้น้ำหนักมาข้างหน้า โอ้ มันเละก็เละเลย <laughs>
สวัสดีนะพ่อ ไอ้พี่สวัสดีครับ
เจ้าของนาได้เสียงระเบิดรถน้องพี่
พี่กายพี่เขาก็ขอเหมือนบ่มีราคากันแล้วไปขายเจ็ดบาทเลยโอ้ยที่นี่เขาก็ขอบ่มีแล้วใส่ข้องเดียว ถ้าไม่ได้เขา
โอ้แรงครับแรงครับ
แรงแรง ขับรถตรงนี้แหละที่เก่า
ครับ เรียบร้อยครับ ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
รถไปเอามาจากหัวหินมั้งคันนี้